เปิดแฟลชยัง
อ่ะก็สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเห็ดฟางและสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ทุกๆท่านเลย กว่าจะชัดได้นะ ก็รอโทรศัพท์นิดหนึ่งนะครับ โทรศัพท์ค่อนข้างมัว โอ้โหเพื่อนๆนะวันนี้ดกมากๆ ดกจริงๆนะครับ นะเห็ดเหลือที่7หัวค่อนข้างดีด้วยนะครับนะ สวยงาม เราก็จะไลฟ์สดอย่างนี้นะครับนะวันต่อวันนะ ของการทำงานนะครับ มีผลงานมาฝากเพื่อนๆทุกๆท่านนะ มีเชื้อกุณฑีนะครับนะที่ฟาร์มนะ จำหน่ายนะครับ ผลงาน เชื้อกุณฑีที่ฟาร์ม มีทั้งเห็ดทอด เห็ดยืด เห็ดใหญ่นะครับวันนี้สวัสดีน้องนินจานะครับ
รถเด็กเย็นแต่เมื่อวานไม่เก็บ
พอดีเมื่อวานช่วงเย็นไม่ได้เก็บ นะก็เลย ประมาณนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ เห็ดขยับดี สวยงามจริงๆนะครับ ขาวโบ๊ะ ตรงกลางก็เริ่มทยอยมานะวันนี้จะค่อนข้างที่จะเก็บด้านข้างก่อน ผมบอกแล้วว่าโตทุกเม็ด วันนี้เราก็เก็บเรือน6กับเรือนที่7นะ2ห้องครับเรือนที่2เริ่มจับเม็ดแล้วนะครับนะเรือนที่2เห็ดเริ่มจับเม็ดอีกแล้วนะ ตอนนี้ทำต่อเนื่องน่าดูเลยนะครับ ฝากผลงานแชร์ฟังคุณทีนะครับไว้ในใจเป็นเพื่อนทุกๆท่านเลย เริ่มจับเม็ดแล้วนะครับนะเรือนที่2โอ้สวัสดีคุณพี่หนูนะครับ คุณพี่หนู พี่หนูนี่บ้านเขาอยู่ตรงไหนนะเอ๋ เตาปูนเหรอ เลยเตาปูนเข้าไป สวัสดีพี่หนูนะครับ
หมอ
หนองปลาหมอใช่ นะสวัสดีพี่หนูหนองปลาหมอนะครับ นะวันนี้ก็มาเก็บเห็ดเรือนที่7กันครับวันนี้
มีผู้หญิงโบราณคน
เป็นเวลาช่วงนู ประมาณตี 5กว่าๆจ้ะ ก็เห็ดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว หัวสวยๆ ดูด้านริมมันหน่อยนะครับไปเร็วหน่อยวันนี้นะ เยอะอยู่พอสมควร ฝากติดตามผลงานเชื้อเห็ดฟางคุณนาทีด้วยนะครับนะก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับโทรมาสั่งจองกันได้เลยนะครับนะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนร้อนมากๆนะครับนะก็อาจจะมีหัวยืด นะครับหัวทอดบ้างแต่อย่างว่านะช่วงเย็นไม่ได้เก็บด้วยนะครับ ยังไม่ได้เก็บ หัวทอดก็จะเลยจะค่อนข้างหลุดมาเยอะสักนิดหนึ่ง ถ้าเก็บเย็นก็จะไม่ค่อยมีนะครับ หัวสวยมาก แน่น ถ้าลมเข้าเชื้อตายใช่ไหมคะไม่เกี่ยวนะครับไม่ตายนะครับนะ ถ้าลมเข้ามันก็จะ หน้าวัสดุถ้าเราปล่อยให้ลมเข้ามากหน้าวัสดุเพราะเราก็จะอาจจะแห้งนะครับ นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับนะ วัสดุเพาะก็จะแห้งเราต้องคายนะครับเปิดอากาศเวลาช่วงลมไม่แรง
ตายแน่
เปิดได้นะครับนะเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสนะครับนะเรื่องลม นะเปิดไปเถอะ ถ้าไม่เปิดนะเห็ดเราจะไม่มานะครับ คือ ก็เหมือน เห็ดก็เหมือนคนนะครับนะต้องการ อากาศใหม่ๆนะครับ ต้องการอากาศหายใจนะถ้าเราไปปิดเขาอย่างเดียวนะ มันก็จะไม่มีอากาศหายใจ มันเหมือน เม็ดก็จะน็อกอะไรประมาณนี้ นะครับ
ไม่ต้องกลัวเปิดไปเลยจ้า
เปิดไปเลยครับนะเปิดหน้าเปิดหลัง
ไม่ต้องกลัวเลยจ้า ส่วนมากที่ว่ากลัวเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็ดกันหรอก
นะครับได้ยินคุณเอกพูดไหมครับ
ถ้ากลัวแล้วจะไม่ได้
โอ้ลืมเปิดเสียง
เห็ดฟาง
ขออภัยนะครับลืมเปิดเสียง นะเปิดไปเลยนะครับนะเรื่องลมนะครับเข้า นะเชื้อไม่มีตายหรอกครับนะ
อ๋อเชื้อโดนแดดเนี่ยเชื้อตายแน่
ของที่ฟาร์มนะครับนะก็จะเปิดเช้าเปิดเย็นนะครับ เปิดให้อากาศถ่ายเทนะครับแล้วก็ปิด เปิดสักแป๊บหนึ่งนะครับนะให้อากาศเปลี่ยนถ่ายเทเข้าไปนะ ให้เห็ดรับอากาศนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิด มันร้อนมากนะครับนะได้เห็ดอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะเพื่อนๆนะ ผมก็ภูมิใจแล้วนะครับมันร้อนมาก ค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึง
มันจะไม่ออกเลยว่าไง
เม็ดเล็กๆก็ตามมานะครับเพื่อนๆดูนะ อันไหนที่เม็ดเล็กๆที่ ตามมาก็ตามมานะครับ เป็นพวงพวง ทอดเป็นพวงพวง เก็บให้เพื่อนๆดูเลยนะ สวยนะครับทอดแล้วก็เป็นทอดที่สวย เอาละครับเป็นเงินหมดแล้วครับนะไม่ต้องไปซีเรียส เดี๋ยวไปชมทางนู้นสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะ พอแค่นี้นะครับเพราะว่าต้องรีบไปเก็บเห็ด เยอะนะครับวันนี้ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ โทรเรียกพี่แมมให้มาช่วยแล้วนะครับ เดือน2เม็ดเริ่มตามมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวถ้าจับเม็ดยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูอีกทีนะครับ เดือนที่2เพื่อนๆดูนะแถบนี้ เดือนที่2จะได้ด้านค้างซะเยอะซะส่วนใหญ่นะครับวันนี้นะ ด้านค้างซะส่วนใหญ่ ด้านตรงกลางก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ ไม่เป็นไรครับวันนี้เก็บเห็ดทอดไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ช่วงร้อนนี่ก็ เล่นยากอยู่ วันนี้ก็ฝากติดตามผลงานเชฟฟังคุณที นะครับไว้ในใจเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับรีบโทรสั่งจองเข้ามานะครับนะ ช้าหมดอดนะครับนะเชื้อเห็ดฟางคุณทีนะครับ ส่วนมากมาปุ๊บก็จะหมดปรับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บเห็ดก่อนแล้วกันนะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวจะไม่ทันแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้าบ่น <laughs> วันนี้ก็สวัสดีครับ